ในปีใหม่นี้ก็ ยังเป็นปีที่อยู่ใน ภาวะวิกฤต ทั่วไปของโลก ฉะนั้น เราจะวิกฤตตามโลกเขาหรือเราจะเป็นคนที่ไม่วิกฤต ถ้าเราจะเป็นคนที่ไม่วิกฤตก็คือเราต้องกลับเข้ามาอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่ามองออกไปนอก ตัวของเรา เพราะทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ภัยพิบัตินี่ก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ไม่ใช่เกิดมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกของโลก ในภัยพิบัติจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเคยเกิดขึ้นมาแล้ว อย่างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ เขาเรียกว่าโรคหาสเปน ตัวเลขถ้าอาจารย์จำไม่ผิดว่าโรคหาสเปนนี่มีตายถึงห้าสิบล้าน บ้านเราก็ตายหลายหมื่นเหมือนกัน โรคหาสเปน แต่ก่อนหน้านั้น สองพันสามร้อยหกสิบ ก็เหมือนกัน ในสมัยรัชกาลที่สอง นั่นก็มีตายหลายหมื่นเหมือนกัน เท่าที่อาจารย์จำตัวเลขแต่จำตัวเลขไม่ได้ แต่ในระยะร้อยปีจะมีโรคภัยพิบัติ เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของโลก ฉะนั้นเมื่อเราตกอยู่ในภาวะเช่นนี้ เรียกว่าเป็นธรรมชาติของภัยพิบัติ ในเมื่อเป็นธรรมชาติของภัยพิบัติ เราก็มาเกิดในยุคนี้ แต่เราจะอยู่ในฐานะที่ หันหน้าเข้ากลับมาหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อเราหันหน้ากลับเข้ามาหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คำว่านะทิเมสรนังอัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี มีพุทโธเมธัมโมเมสังโฆเมสรนังวลัง ฉะนั้นเมื่อเราเกิดภัยพิบัติขึ้นมาเราก็หันหน้ากลับเข้ามาหาพระเจ้า พอเราเข้ามาหาพระเจ้าแล้วบัดนี้ ผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมชื่อว่าบูชาตถาคต ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระตถาคต ผู้ใดได้บูชาธรรม ชื่อว่าบูชาเราตถาคต เป็นผู้ใกล้ต่อมรรคผลนิพพานนั่น <coughs> ส่วนเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บเป็นธรรมดา ของสัตว์โลกที่เกิดขึ้นมาแต่ละยุคแต่ละสมัย เป็นเรื่องธรรมดา แต่ มานึกถึงโอวาทหลวงปู่เสา เมื่อเรามีโอกาสได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เราควรจะทำคุณงามความดีให้ถึงที่สุดของทุกข์ให้ได้ ถ้าหากเราไม่ตั้งใจที่จะทำคุณงามความดีให้ถึงที่สุดของทุกข์นะ เราก็จะตกตะกำลำบากอยู่อย่างนี้นะ เบียดเบียนซึ่งกันและกันเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน เราจะเกิดมาในภพไหนชาติไหนก็ต้องถูกเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันอยู่อย่างนี้ สัตว์โลกเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะสัตว์โลกนั้นเป็นอยู่ด้วยกิเลส คือความโลภความโกรธความหลง ฉะนั้น การเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันก็คือจะต้องเป็นอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเราฟังโอวาทหลวงปู่เสาแล้วป่ะนี้ เราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วเราก็ตั้งใจ ที่จะพัฒนาตัวเอง ตามแบบฉบับของผู้เจ้า พระธรรมพระสงฆ์ทั้งหลาย ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเอง ตามแนวทางของพุทธะ ถ้าหากเราตั้งใจที่จะปฏิบัติตัวเองตามแนวทางของพุทธะแล้วบัดนี้ ไอ้ส่วนเรื่อง ที่เขาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเราไม่ไปเข้าไปเป็นเหยื่อ เขาเบียดเบียดเบียนเขาเอารัดเอาเปรียบกันเราไม่เข้าไปเป็นเหยื่อเขา เพราะเราก็อยู่อีกลีกซีกหนึ่งของโลก เพราะโลกมันกว้างใหญ่ไพศาล ฉะนั้นเราไปอยู่อีกซีกหนึ่งของโลก เราก็ไม่ถูกเบียดเบียน เพราะเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็น กำบังให้เรา เรียกว่าธรรมคุ้มครองเรา